สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าว <laughs> วันนี้ไม่มีคลิปนะครับ วันนี้ไม่มีคลิป ใครว่างเข้ามาคุยกันได้นะครับ ทดสอบสัญญาณเสียงไปด้วยนะครับ จ๋าว่าไง ไปกินข้าวก่อน ไม่ต้องเลย ใครว่างเข้ามาคุยกันได้นะครับ ทดสอบสัญญาณเสียงไปด้วยนะครับ จ๋าว่าไง โอเค สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เจอกันในช่อง YouTube นะ ก่อนหน้านี้ครูคิมไปทำกับข้าวมา แล้วก่อนไปทำกับข้าวก็ไลฟ์ใน TikTok ไปแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้มาเจอกันในช่อง YouTube นะครับ สวัสดีครับ ทักทายกันได้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะ ทักทายเฮฮาปราศัยกันได้นะครับ จะบอกว่าวันนี้ที่เชียงใหม่ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ฝนตกทั้งวัน แล้วก็มีในอำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองหลายที่ก็มีน้ำท่วมนะครับ มีน้ำท่วมหลายจุดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็อดคลิปกันไปอีกหนึ่ง อี พี นะครับ สรุปว่าวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ อี พี ที่ สองร้อยแปดสิบสาม ใช่ไหม อี พี สองแปดสาม จะไม่มีนะครับ เราจะเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เลย หมายความว่าวันพรุ่งนี้โอคิมจะอัดคลิปนะ แล้วก็เป็นเบสิก จะเจอใน YouTube ก็วันอังคารนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้โอคิมออกแบบท่าใน ใน TikTok ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยให้พี่ๆนะครับ ช่วยกันออกแบบท่า นะครับ ก็จะใครที่เข้ามาทันไลฟ์ เข้ามาทันไลฟ์ใน TikTok ก็จะได้เห็นครูคิมช่วยกันให้พี่ๆได้ออกแบบท่าไปแล้วนะครับ แล้วก็ จะเอาไปใช้ในวันอังคาร พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกจะอัดคลิปแน่นอนนะครับ ถ้าตกก็อดนะครับ ถ้าตกก็อดแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไปนะครับ หลายๆคนก็โชคดีเนาะ โชคดีหลายจังหวัด หลายจังหวัดก็ไม่ฝนไม่ตกไง สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับ สวัสดีครับ แอโรบิกซอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม กทมฝนตกไหม นะ เพลงใหม่กำลังคลอดนะครับ ได้เลยได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่งให้ครับ ได้ได้ได้ ขอบคุณมาก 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 เช็คลิขสิทธิ์ให้ครูด้วยนะครับ เช็คลิขสิทธิ์ให้ครูด้วยนะครับ วันก่อนมีดราม่าอะไร นะ มีดราม่าอะไร บอกโอ้ มาทักไปนู่นนี่นั่น อืม อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดมาก มันก็มีแหละ มันก็มีแหละ นะ มันก็มีนะ มันก็มีเจอมาหลายรูปแบบแล้วนะ ยัง ยังไม่ชินหรอ นะครับ คุณครูเจอมาทุกรูปแบบ อืม มีเจอกันหมดละนะ อย่าไปคิดมากนะครับ คิมตั้งกล้องแบบนี้จะหล่นปะวะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับ เข้ามาแล้วทักทายกันได้ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ในช่อง Facebook นะ ไปไลฟ์ใน TikTok ทีนึงละนะ แล้วก็ไปให้พี่ๆเขาช่วยกันออกแบบท่าเป็นเบสิก แล้วก็จะเอาไปใช้ใน อี พี ต่อ อืม อี พี ต่อไปนะครับ มีโฆษณาขึ้นไม่กดข้ามโฆษณาให้คิมแค่นั้นเองนะครับ สำหรับพี่ๆที่เข้ามาดูนะ มันจะมีโฆษณาขึ้นบ้างก่อน ก่อนละ ก่อนที่จะมาเจออย่างเงี้ย บางคนเจอโฆษณาไม่กดข้ามโฆษณานะครับ อืม เมื่อวานดู เมื่อวานดูช่องของพี่ดา พี่ดาไลฟ์สดไป ไปที่พัทยานะครับ เต้นมันมาก เต้นมันมาก ครูคิมดูทั้งชั่วโมงเลยนะครับ ศึกษาท่า ไปเอาท่าครูคนนั้นมานิดนึง เอาท่าของ ของคุณครูนี้มานิดนึง แล้วก็มาปรับมา adapt ใช้นะครับ เอาท่านั้นมาผสมท่านี้ เอาท่านี้มาผสมท่านั้น อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นกลายเป็นบล็อก เป็น เป็นในรูปแบบสไตล์ของเราเนาะ อืม นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ทักทายกันบ้างนะครับ ทักทายกันได้ คิมจะรู้ว่าใครที่เข้ามาแล้วนะ สี่คนนี้อาจจะไม่สะดวกไม่เป็นไรนะครับ ไม่สะดวกไม่เป็นไร สะดวกก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับ ทักทายกับคิมได้นะครับ ไม่มีอะไรนะ วันนี้ก็ไลฟ์ใน YouTube นี่แหละ มาคุยกับพวกเรานะครับ เดี๋ยวพวกเราไปดูว่า เฮ้ย วันนี้ไม่ ไม่ เฮ้ย วันอาทิตย์ไม่มีคลิปครูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาดูไลฟ์นี้ก็จะได้ไป จะดูว่าพรุ่งนี้จะได้เตรียมตัวว่า อ๋อ ไม่ได้มีคลิประดับกลางนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เชียงใหม่ฝนตก ดูจากพยากรณ์อากาศนะ ดูจากพยากรณ์อากาศเนี่ย มันจะตกไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม เลยอะ เนี่ย เนี่ย ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เลยนะ เห็นไหม เนี่ยคือที่หนองหานที่บ้านของคิมนะ ตำบลหนองหานที่บ้านคิมอยู่ ตกนะ วันอาทิตย์ตก จันทร์ตก อังคารตก พุธตก พฤหัสตก สรุปอาทิตย์เนี่ยตกทั้งอาทิตย์แหละ แล้วตอนแรกว่าจะทำคลิปในบ้านแล้วแหละ แต่ว่าเอาไปเอามาสถานที่มันไม่พร้อม ตอนแรกว่าจะทำคลิปอยู่ข้างหลังเนี่ยนะ เมื่อก่อนคิมว่าทำคลิปอยู่ข้างหลังนี้เนาะ คิดว่าจะทำคลิปอยู่ข้างหลังเนี่ย แต่ว่าไม่เอาดีกว่า แอดมินบอกว่าพักก่อนหนึ่งวัน แล้วก็เลย อืม พักดีกว่า มันข้างในมันเต้นแล้วมันบางทีหายใจไม่ออกนะ ก็เลยพักก่อนนะ พักก่อน พักก่อน อิจฉาพี่ๆอ่ะ อิจฉาพี่ๆที่ได้เต้นอ่ะ อืม ก่อนหน้านั้นคิมก็ว่าจะไปหาเพื่อนนะ หาน้องๆ หาน้องๆที่ลานที่ในอำเภอ ในตัวอำเภอ ไปที่สวนบกหาดว่าจะไปเต้น ฝนตก หน้าฝนก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เนาะ บางทีนี่แหละ นักเรียนก็เหมือนกันใช่ไหม นักเรียนก็เหมือนกันใช่ไหม นักเรียนที่ไปเต้นตามลานก็เหมือนกัน ต้องลุ้นเอา ลุ้นเอาเป็นวัน วันนี้จะตกแลไม่ตกแล จะตก ดูฟ้าดูฝน บ้านเราไม่ตก บ้านเราไม่ตก พอไปถึงลานตก อดนะ แต่ถ้าอดยังไงก็กลับมาเต้นบ้านครูคิมได้ เต้นในบ้านได้ไง อืม เต้นในบ้านได้นะครับ ครูคิมก็ตอนแรกว่าจะทำคลิปในบ้านไง มันสถานที่มันก็ไม่ ไม่ มันไม่กว้างพอแล้วมันไม่เอื้ออำนวยด้วยนะครับ ครูก็มีอุปสรรค หน้าฝนคุณครูก็มีอุปสรรค อัดคลิปทีนึงเนี่ยโอ้โห ไม่ไหว ฝนสาดลงมาแล้วโดนปลั๊กไฟ ไฟช็อตตายทำไงอะ <laughs> ไม่คุ้ม ไม่คุ้มนะ ไฟช็อตตายไม่คุ้มเลยนะครับ สวัสดีครับ ทั้งห้า user นะครับ ห้า คนที่เข้ามาทักทายคิมได้นะครับ ใครที่เข้ามาดูไลฟ์ครูคิมนะ ทักทายกันได้ครับ ไม่มีอะไรนะ คอนเทนต์นี้วันนี้ไม่มีอะไร ไลฟ์คุยกันเล่นๆ ในวันที่เราว่าง ช่วงนี้ปกติครูคิมจะต้องไปตัดคลิปแล้วใช่ไหม ตัดปกตินะ ถ้าเกิดเต้นจริงนะครับ ตอนนี้เขาไปตัดคลิปต่อคลิปแล้ว อืม วันนี้ว่างไง วันนี้ก็เลยมาคุยกับพวกเราได้นะครับ หลายๆท่านไม่สะดวกไม่เป็นไรนะ ไม่สะดวกไม่เป็นไรนะครับ ฟังครูคิมเมาส์ไปนะครับ กินข้าวไป อาบน้ำไป เปิดคลิปไปนะครับ ก็ฟังครูคิมเมาส์ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคิมมีเรื่องอะไรก็จะมาเมาส์ให้พวกเราฟังนี่แหละนะครับ มีหลายๆคน มีพี่ๆเนาะ มีพี่หลายๆคนน่ะ เขาไลฟ์ในกดปุ่มไลฟ์ใน Facebook แล้วง่ายมากนะครับ สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับ พี่มาลัยสวัสดีครับ มีพี่ๆนะครับ เต้นกับครูคิมแล้วก็กดปุ่มไลฟ์ใน Facebook แล้ว พี่ๆกดเป็นแล้วอะ แล้วก็พี่ๆก็สบาย พี่ๆมีเวลาเยอะขึ้นนะครับ ปุ่มไลฟ์ใน Facebook จะเป็นปุ่มที่พวกเรากลัว ไลฟ์เมื่อก่อน คลิปก่อนหน้านี้ที่ครูคิมไลฟ์ก็คุยเรื่องนี้แหละ ปุ่มไลฟ์ใน Facebook นี่แหละ พี่ๆตอนนี้พี่ๆถนัด พี่ๆเก่ง พี่ๆทำเป็นแล้วเนาะ พี่ๆทำเป็นแล้วนะฮะ ระยอง ระยองต้องตอนนี้ต้องใช้เครื่องของแม่ตุ๊ก แม่ตุ๊กก็จะใช้คลื่นสัญญาณอีก น่าจะนะ น่าจะใช้คลื่นสัญญาณอีกค่ายหนึ่ง แต่โดย โดยทั่วไปแล้วปกตินะ คุณยายนะ คุณยาย คุณยายจิ๋มจะเป็นคนไลฟ์ แต่ด้วยของยายเนี่ยเข้าใจว่าจะใช้คลื่นสัญญาณอีกเจ้าหนึ่ง แต่ว่าคลื่นสัญญาณไม่แรง พอคลื่นสัญญาณไม่แรงอ่ะ มันก็เลยคุณภาพเสียงก็เลยลดลง เสียงก็เลยจะไม่ค่อยชัด แต่ของคุณแม่ตุ๊ก เสียงชัดภาพชัด สองคลิปแล้วนะครับ เห็นคุณแม่ตุ๊กใช้โทรศัพท์ของคุณแม่ตุ๊กไลฟ์เสียงดีภาพชัด โอเค เยี่ยมยอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราลองใช้ฟังก์ชันของ Facebook ให้คุ้มค่านะครับ เรามีโทรศัพท์อยู่ในมือแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ปุ่มไลฟ์นะครับ เราใช้ทุกปุ่มแล้วนะครับ เราใช้ทุกปุ่มแล้ว แต่ว่าปุ่มไลฟ์เรายังไม่ได้ใช้นะครับ ทำไมครูคิมทำไมครูคิมถึงชวนให้พวกเรามากดไลฟ์กันเพราะว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าถ้าทุกคนอัดคลิปแห้งเนี่ยแล้วทุกคนจะเสียเวลาเสียเวลาก็ต้องไปตัดต่ออัปโหลดคลิปมันจะเสียเวลานะครับเพราะทุกคนเวลาคุณอัดคลิปอย่างนั้นน่ะแทนที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเนาะมันช้ากว่าเราจะอัปโหลดนู่นนี่นั่นอีกอะไรอย่างเงี้ย ตัวเล็กลูก นะอยากให้พวกเราใช้ปุ่มไลฟ์เสร็จแล้วก็ ไปแก้โพสต์แล้วก็ค่อยค่อยส่งการบ้านอย่างเงี้ยง่ายจบแล้วจบเลยนะครับเต้นเสร็จแล้วเสร็จเลยอาบน้ำโอ้สบายวันนั้น สบายแล้วปุ่มไลฟ์นะครับลองไลฟ์ดูนะครับถ้าเกิดว่า พวกเราถ้าเกิดว่าพวกเราไลฟ์แล้วพวกเราไม่มีอะไรมาคุยมันก็จะมันก็จะแบบพวกเราไม่มีอะไรจะคุยเนาะเวลาเราขึ้นมาไลฟ์เสร็จมันไม่มีเรื่องที่จะคุยมันก็เลยไม่รู้ว่า จะไลฟ์ไปทำไมครูคิมก็เลยก็เลยบอกว่าพวกเราไม่ต้องคุยพวกเราไม่ต้องพูดไม่ต้องพวกเราไม่ต้องคุยนะไม่ต้องต้องคุยอะไรหรอก ไลฟ์เสร็จก็เต้นอย่างเดียว นะเต้นเต้นเต้นอย่างเดียวจบไลฟ์ก็กดปิดเลยแค่นี้เองนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีคอนเทนต์ที่ต้องมาคุยอะไรกันอะไรเงี้ยนะครับปุ่มไลฟ์ก็เป็นแค่ปุ่มบันทึกภาพ เป็นปุ่มกล้องบันทึกภาพแค่นั้นเองนะครับแต่ความที่บางคนอาจจะไปเต้นตามลานสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันก็จะไม่แรงนะครับถ้าใช้ใช้ซิมมือถืออาจจะไม่แรงถ้าเกิดว่าเต้นในบ้านมีสัญญาณ Wi-Fi นะครับก็สัญญาณจะแรงภาพจะชัดเสียงจะชัดเพราะว่าสัญญาณ Wi-Fi จะแรงนะครับแล้วก็เวลาตอนไลฟ์ให้ปิดให้ปิดเป็นเปลี่ยน ปิดไม่ปิดปิดปิดแบบ ไม่ให้สายโทรเข้านะถ้าเกิดว่าขณะที่เรากำลังเต้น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 อยู่แล้วก็มี message มีไลน์เข้ามาเด้งมานู่นนี่นั่นมันจะทำให้ภาพกระตุก นะมันไปดึงสัญญาณภาพมันภาพมันจะกระตุกนะครับใครที่ใครที่ยังไม่เคยลองปุ่มไลฟ์ก็ลองลองดูนะครับแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังตรงนี้นะครับใครที่เต้นกับครูคิมอยากให้ส่งการบ้านมาอาจจะเป็นถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปแล้วก็แฮชแท็กมาที่เพจครูคิมครูคิมแอโรบิกนะครับครูคิมก็จะเข้าไปให้กำลังใจไม่ต้องเป็นคลิปวิดีโอก็ได้เป็นรูปที่ตัวเองเต้นกับคลิปหรือว่ารูปที่แบบว่ากำลังเต้นกับหน้าจออะไรเงี้ย ถ่ายกับหน้าจอแล้วเหงื่อกำลังไหล ซิกซิกเหลือกำลังไหลโชกเลยเสื้อเปียกทั้งตัวอย่างเงี้ยเซลฟี่กับตัวเองแล้วก็ถ่ายรูปก็ส่งคลิปมาให้ครูคิม เพื่อนๆในเพจจะได้เข้าไปให้กำลังใจนะครับหลายๆคนที่ไม่เคยทำก็เลยลองมาแล้วก็ได้กลุ่มเพื่อนใหม่นะครับมีเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจก็อาจจะได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook ต่อไปในอนาคตถ้าเกิดว่าฉันอยู่จังหวัดนี้ฉันเดินทางไปจังหวัดนั้นฉันก็จะได้ ทำความรู้จักกันไว้นะครับ มีหลายๆคนนะครับทำทำให้พี่ๆหลายๆคนมารู้จัก ด้วยด้วยที่เต้นกับครูคิมแล้วก็เรามาส่งการบ้านในเพจนะครับแล้วก็ทักทายคุยกันทำความรู้จักกันไปนะครับมันก็จะเป็นอีก กลุ่มหนึ่งเป็นอีกชุมชนหนึ่งเล็กๆนะครับเป็นสังคมเล็กๆนะครับเรียกว่าบ้านครูคิมแล้วกันเนาะเป็นบ้านเล็กหลังเล็กๆนะครับที่ทำให้พวกเราได้สนิทกันรู้จักกันนะครับอย่างพี่ดาที่อยู่ระยองก็ไปรู้จักพี่ๆที่อยู่ชลบุรีนะครับรู้จักเบลรู้จักพี่นางพี่กุ้งอะไรเงี้ยรู้จักครูมาครูมาก็จะไปเที่ยวครูมาก็ได้ไปเที่ยวทางใต้ก็จะไปหาพี่สุอย่างเงี้ยนะครับพี่ก้อยกับเจ๊จูก็ได้เจอกันก็จะได้สนุกสนานกันเจอกันอะไรเงี้ยทำให้หลายๆคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างที่ต่างทางมาเจอกันเพราะครูคิมอะไรเงี้ยทุกคนก็จะขอขอบคุณครูคิมนะที่ทำให้พวกเราได้เจอกันอะไรเงี้ยให้พวกเราได้ทักทายทำความรู้จักกันอะไรเงี้ยนะครับก็อยากให้ ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแท็กมาที่เพจครูคิมได้นะครับจะได้จะได้สร้างนะครับจะได้สร้างโปรโมทเว็บไซต์โปรโมทเพจครูคิมด้วยนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับแล้วในอนาคตเพจของครูคิมก็จะหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปปุ่มถูกใจก็จะหายไปจะเหลือแต่ปุ่มถูกใจเออจะเหลือแต่ปุ่มติดตามนะครับเพราะว่ารูปแบบเพจของครูคิมจะถูกเปลี่ยนนะครับจะถูกเปลี่ยนเป็นแบบรูปแบบของ Facebook แบบแบบใหม่นะครับปุ่มถูกใจจะหายไปแต่เหลือแต่ปุ่มติดตามใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจครูคิมนะฝากกดติดตามเพจครูคิมด้วยนะครับชื่อครูคิมแอโรบิกนะครับแล้วก็ จะมีทั้ง ไอ จี เนาะ ไอ จี YouTube Facebook ชื่อครูคิมแอโรบิกหมดเลยนะครับลองไปค้นหาแล้วก็จะเจอนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใน TikTok ก็เหมือนกันชื่อครูคิมแอโรบิกนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามประมาณ สี่หมื่น กว่าคนแล้วยังน้อยอยู่นะครับน้อยอยู่นะครับ บางทีบางทีบางทีนะเราเราไลฟ์ใน TikTok คนทุกคนอาจจะเห็นภาพแนวตั้งเพราะ TikTok จะต้องจะต้องแบบเจอแบบแนวตั้งแบบนี้เนาะถ้าเกิดว่าขวางแบบนี้นักเรียนนักเรียนจะเห็นว่ามันทำไม่ได้เพราะตัวหนังสือมันไม่หมุนตามกล้องของ TikTok เขานะ ครูคิมก็บางทีเต้นใน TikTok ก็อาจจะตกเฟรมไปบ้างนะอาจจะตกเฟรมไปได้บ้างบางทีมันต้องก้าวยาวพี่ๆไม่เห็นใน TikTok อะไรเงี้ยนะครับอืมเนาะ TikTok ครูคิมเอาไว้ไลฟ์เพื่ออะไรเพื่อให้เพื่อให้ทุกคนมาติดตามทำให้ TikTok มันมีผู้ติดตามเยอะขึ้นเผื่อในอนาคตอะไรเงี้ยนะครับอืม แอดมินมาแล้วแอดมินไปวิ่งมาแล้วเดี๋ยวคิมลงไลฟ์ก่อนนะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ